ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้เป็น คลิปที่ต่อจากบ้านไม้หลังที่2นะครับตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชม บ้านไม้แบบน็อคดาวน์แบบโมเดิร์นนะครับเป็นบ้านหลังที่3เดี๋ยวตามผมไปชมเลยนะครับ นี่ครับบ้านหลังที่3นะครับที่เป็นแบบโมเดิร์นนะครับเดี๋ยวผมจะพาดู รอบๆของ บ้านแบบหลังที่3นะครับ เป็นแบบโมเดิร์นแต่ว่าห้องนอนมีกี่ห้อง หรือว่าตอนนี้เขายังทำยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าก็พาดูบรรยากาศก่อน ถ้าเสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่นะครับที่สวยงามแล้วผมจะมาถ่ายให้ชมอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ก็คงจะต้องติดตามไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ชอบบ้านไม้ที่เป็นบ้านไม้เก่านะครับ ที่สุวรรณค้าไม้ ที่หนองปลิงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ สามารถที่จะติดต่อได้ที่เบอร์โทร ที่ผมให้ไว้หรือว่าที่ไปดูใน สคริปต์นะครับที่ผมเขียนไว้นะครับฝากเบอร์โทรทิ้งไว้ ก็สามารถที่จะโทรสอบถามหรือว่า อยากจะได้บ้านไม้แบบไหนนะครับที่สามารถที่จะให้ทาง ร้านสุวรรณค้าไม้ สร้างให้นะครับเราก็ สามารถที่จะทำให้ได้ตามออเดอร์ของลูกค้านะครับ ที่ว่าลูกค้าว่าอยากจะได้แบบไหนไม่ว่าจะเป็นทรงปัญญาหรือว่าเป็นแบบโมเดิร์น หรือจะเป็นพื้นยกระดับหรือว่าเป็นพื้นเรียบเท่ากันก็ได้หมดเลยนะครับ เราสร้างตามความต้องการของลูกค้านะครับ เสร็จแล้วก็ พร้อมที่จะ ส่งให้ถึงที่หมายปลายทางเลยนะครับ นี่ครับงานไม้ของ สุวรรณค้าไม้เขา สวยงามมากเลยนะครับ เรียบเนียน สวยงามมากเลยนะครับที่เขา ทำนี่ครับ ที่สุวรรณค้าไม้ที่นครสวรรค์นะครับ เป็นไม้ที่เป็นจากไม้เก่านะครับซึ่ง ไม้เก่าโห ที่คงรูปสวยงามไม่บิดไม่งอไม่โค้งไม่โก่งเลยนะครับไม่แตกไม่ร้าว สวยงามมาก นี่ครับบ้านไม้หลังที่3นะครับ ที่เป็นทรงแบบโมเดิร์นเนี่ยยังไม่ได้มีบันไดขึ้นนะครับเขาไม่ได้ทำ นี่เขาทำระเบียง ที่อยู่ด้านหน้า ตอนนี้ก็เดินสายไฟไว้แล้วนะครับสำหรับที่จะติดตั้งหลอดไฟหรือว่าโคมไฟ ส่วนที่เป็น ปลั๊กไฟนะครับเขาเตรียมไว้ให้แล้ว จะเห็นว่าบ้านแบบโมเดิร์นนี้นะครับจะมี ที่นั่งนะครับที่ระเบียงแล้วก็มี ที่นั่งอยู่สองด้านเลยครับด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็มี3ด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้วย นี่ครับ มี3ด้านเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็น ทางเข้าออกตอนนี้ยังไม่ เสร็จเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ให้ดูเป็น ให้ดูไปก่อนนะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่แล้วผมก็จะมาถ่าย ทำลง ให้ดูนะครับ ถ่ายทำลงวิดีโอให้ดูนะครับ นี่ตรงนี้น่าจะเป็น ห้องใหญ่เลยนะครับนี่ บ้านหลังนี้ก็สร้างจากออเดอร์ของลูกค้านะครับที่ออเดอร์ลูกค้าเขาต้องการนะครับเราก็ทำ สร้างให้ลูกค้า โอ้สวยงามมากเลยนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้องเล็ก นี่ครับ เป็นห้องนอนห้องเล็กแล้วก็สามารถที่จะออกไประเบียงด้านนอกด้วยนะครับ นี่ครับสายไฟ ก็จะมีสายไฟเตรียมไว้ให้เราเลยครับ คือสายไฟฝังอยู่ข้างในหมดเลยนะครับ ไม่ได้เห็นสายไฟที่จะมาเดินเกะกะ เก็บได้อย่างละเอียดเลยนะครับ ครับบ้านหลังที่3เนี่ยก็เป็นบ้านที่ลูกค้าสั่งนะครับ ที่เขาอยากจะให้เราสร้างให้ได้ตามแบบที่เขาต้องการนะครับโอ้เป็น หลังใหญ่เหมือนกันนะครับพอเข้ามาแล้ว มีทั้งห้องใหญ่แล้วก็ห้องเล็ก บ้านไม้ที่ท่านผู้ชมได้ชมอยู่นี้นะครับเป็นบ้านไม้ที่ทำจากไม้เก่านะครับเป็นบ้านไม้น็อคดาวน์ เราสามารถที่จะสั่ง ทำได้ตามออเดอร์ของลูกค้าเลยนะครับ เสร็จแล้วบ้านไม้เก่าเนี่ยจะไม่บิดไม่โก่งไม่โค้งไม่งอไม่แตกไม่หักนะครับ เป็นไม้เก่าที่ เป็นไม้เก่าที่แข็งแรงแล้วก็สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็มา รีดใหม่ใสใหม่นะครับ ก็มีคุณค่าที่สวยงามมาก ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับบ้านไม้เก่านะครับ เป็นหลังที่3นะครับที่เป็นแบบโมเดิร์น สวยงามมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืม ดูคลิปต่อไปนะครับ เป็นบ้านหลังที่4นะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปต่อเนื่องนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ